กลับโอ้ยกลับ
โอ้คู่นี้นี่ ถ้า
วันในเมืองนะ
ถ้าได้ลูกถ้าได้ทายาทนี่สุดยอดเลยนะครับนี่ ดูสีผิวดูใบหน้าดูใบหู ดูร่างกายของเพศเมีย
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ช่องกวยอาเจียง พายแก้ว พายสักใบค่ะ
เอา ไอ้น้องนั่นนั่น
ค่ะ ทักทายยามเย็นนะคะ วันนี้ เอาความสวยของแม่ทองคูณนะคะ ซุ้มช้างกวยอาเจียงมาฝากนะคะ พี่ควานหมายของเรานะคะ พามาอาบน้ำถูตัวนะคะ ออกเดินเล่นยามเย็นนะคะ
ไปไหนอ่ะ
จะพาไปไหนคะวันนี้
เดี๋ยวอยากได้ น้องครับ อยากได้น้องหล่อๆเหมือนพลายแซมสันครับ
อ๋อ เราจะพาไปหาเชือกไหนเอ่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย กินหญ้าเขาแล้วค่ะ
มามามา
เจ้าตัวอ้วนนะคะ
มานี่มานี่มานี่สวัสดีครับ มา
ค่ะ
มามานี่มานี่ มานี่ คุยยง
ไม่ค่อยฟังนะคะ อยากกินมากกว่า
ก็ดูตัวเขาสิครับ
โอ้โห
ใหญ่ไหมครับ
ใหญ่มากเลยนะคะ
คนละหึ่มเลย
แม่ทองคูณนี่เป็นช้างเพศเมียนะคะ ที่ ลักษณะ สวยงาม
อ้วนท้วนครับ
อ้วนท้วนสูงโปร่งนะคะ
สูงสูงมากครับ
วันนี้ พี่ควานของเรา จะพาแม่ทองคูณไปหา หาใครคะ
ลุกไปก่อนครับต้องติดตามครับ
ต้องติดตามนะคะ
เดี๋ยวไปรออยู่ข้างหน้าเลยครับ
ค่ะ ตอนนี้ แม่ทองคูณของเราเดินมาแล้วนะคะ มากับควานหมายนะคะ บ้านของเรานี่คือเรียกว่าบ้านยี่สิบหลังนะคะ บ้านยี่สิบหลัง ช่องกวยเจียงของเรานะคะ อยู่หลังที่ห้า ตอนนี้เราจะพาแม่ทองคูณ
โอ้เดินเร็วมากเลยนะครับ
เดินเร็วมากนะคะ ตัวใหญ่ด้วย โอ้โห
โอ้
ใบหูใหญ่มากค่ะ ไปไปไป ห่วงกินด้วยนะคะ จะไปหาใครเอ่ยนะคะ ต้องติดตาม <coughs> โอ้ มาถึงแล้วนะคะ หลายท่านคงจะรู้จักนะคะ นี่คือ พ่อพลายหนุ่มเสกนะคะนี่
ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีครับ นะ ดู
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ มาถึงแล้วนะคะ มาดู
ดูอ่ะ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ปฏิกิริยานะคะ
เออ
พาสาวมาหาหนุ่มนะคะ จะเป็นยังไง
ถ้าสมัยก่อนนี่หนุ่มจะไปหาสาว
ค่ะ วันนี้สาวมาหาหนุ่มแทนนะคะ
เออ
ช้างสองเชือกนี้ ถือว่าเป็นช้างที่ลักษณะสวยงามนะคะ โอ้โอ้ห่วงกิน
ก็ดูของกินนะครับ เอาเอาเอา
นี่สูสัตว์เราเจ้า
เอา
นี่สูสัตว์เราละน้องไป
เอา
นี่คือพ่อพลายหนุ่มเสกนะคะ
ก็
พ่อหนุ่มรูปหล่อ
เคยทับ
เราพาสาวมาหา
ก็เป็นโซ่ไปสัตว์ออกมา
นี่แบบกดกดทับนี่เหมือนกัน
คือ ยังไงคะพี่ควาน
ก็แต่ก่อนนี่ผมเคยทับเหมือนกันนะครับ ก็อยากอยากได้ลูกพายนมเศษเหมือนกันนะครับ จะได้รูปหล่อๆเหมือนพายแซมสันนะครับ
อยากได้พันธุ์ไว้ใช่ไหมคะ พ่อหนุ่มเสกเป็นช้างที่
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
มีลักษณะ
สวยงามครับ
สวยงามนะคะ รูปหล่อมาก
ครับ
ส่วนพังทองคูณของเราก็ เป็นช้างเพศเมียที่สูงนะคะ
ตัวใหญ่ครับ
อ้วนท้วนตัวใหญ่นะคะ ดูปฏิกิริยาสองเชือกนี้นะคะว่า เขาจะชอบกันไหม นี่นะคะ
ก็เรื่องกินเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับ
พ่อหนุ่มเสกของเราก็มาอยู่บ้านแล้วนะคะ
ไม่ใช่ พ่อพลายหนุ่มเสกไปวัดไปวาแล้วเหรอ
สนใจกันไหมเนี่ย
นะต้องใจเย็นๆมันไม่ได้รถเนาะ
โอ้โห ต่างคนต่างกินนะคะ หล่อมากเลยหนุ่มเสก
ก็แม่ทองคูณเราก็ตัวใหญ่เกือบเท่าเหมือนกันนะครับ
ใหญ่ใหญ่พอๆกันนะคะ แต่ว่าของเราเป็นช้างเพศเมียนะคะ ก็จะ ไม่สูงเท่านะคะ
ยอมดีๆไงมัน
ครับ
ตอนนี้ก็นี่นะคะ คุณตาก็ เก็บมูลช้างอยู่
ตอนนี้กำลังทำความสะอาดอยู่ครับครับสวัสดีครับ
นี่นะคะ คุณตาเหมานะคะ
โอ้ย โอ้ย
หลายท่านคงจะรู้จักแล้วนะคะ
เมื่อก่อนก็เคยผสมอยู่ แต่ทุกวันนี้ไม่รู้เป็นไงเด้อต้องดูครับ
หนุ่มเสกเป็นช้างที่ ดังมากนะคะ
โอ้ย
โอ้ ตรงนี้ย้อนแสง
โอ้ย เออเอา
บ้านของเรานะคะอยู่ ใกล้ๆกันนะคะ เป็นบ้านใกล้เรือนเคียง ของเราเป็นช้างที่อยู่ในโครงการคชนาจักรจังหวัดสุรินทร์นะคะ เรียกว่าบ้านยี่สิบหลัง ช่องกวยไอเจียงของเราอยู่หลังที่
ที่ห้าครับ
ที่ห้านะคะ ส่วนพ่อพายหนุ่มเสกอยู่หลังที่เท่าไหร่คะคุณตา หลังที่เจ็ดนะคะ
โอ้ยที่แปดที่แปด
หลังที่แปดนะคะ ขออภัยค่ะ พ่อหนุ่มเสกของเราอยู่หลังที่แปด
โอ้ย
ซุ้มบ้านยี่สิบหลังก็จะมีหลายๆเชือกนะคะ
ครับ
ที่รูปหล่อหน้าตาดีกันหลายเชือกเลย หนุ่มสุรินทร์ก็จะอยู่ใกล้
มาเตะ
ใกล้ช่องหนุ่มเสกนะคะ อยู่ติดๆกันนะคะ วันนี้ก็พาสาว แม่ทองคูณ แวะมาหาผู้ชายนะคะ
บอกไหมครับผู้ชายไงแวะมาหาผู้บ่าว
แวะมาหาผู้บ่าวนะคะ เป็นช้างที่ลักษณะสวยงามทั้งสองเชือกนะคะ ก็คือ ถ้ามีทายาทก็คงจะ
ครับ
สวยงามมากนะคะ
ก็อยากจะได้อยู่นะครับนี่ พายหนุ่มเสกไม่ยอมให้ผมสักทีเลย ก็พายหนุ่มเสกเนี่ยไม่รู้หวงอะไรหรือเปล่าครับ ร้อย
สงสัยเหมือนควาน
ร้อย ร้อย ตัดเลยเนาะเอามาทอดไทยมาเยอะ
ถ่ายเลยถ่ายเลย
เออไทยทอดไทยเลย
อะไรแล้วยกกับบึ้น โอ้นะคะ
สนใจกันไหมนี่
ของอย่างนี้ต้องใช้เวลานะคะ ส่วนด้านหลังก็คือพลายทองเงินนะคะ ก็จะอยู่โซนเดียวกัน นี่ สวยงามมากเลย
ตอนสมัยอยู่พัทยานะครับตอนนั้นก็น้องเสกกำลังใหญ่มาก
ช้างจูจีกันนะคะดู
นี่ช้าง
ใหม่ๆนะครับก็
เอาสนม
ได้ผสมอยู่นะครับแต่ว่าช่วงนั้นบ่ติดเนาะ
แม่นครับบติด
ช่วงนั้นบ่ติดครับ
ช้างจูจีกันนะคะ
อ่าตอนนี้ก็รู้ว่า
พ่อหนุ่มรูปงาม
น่ามักแล้วครับมักแล้วเบิ่งครับพี่น้องครับ
กับแม่สาวแสนสวยนะคะ
อ่าอ้าวธรรมดานะครับหยอกล้อกันไป
ดูดู
เหมือน ก็
โอ้ยโอ้ย
วานกุยเจียงบอกว่าอยากได้นะครับอยากได้ลูก
อยากได้ลูกจาก
ไม่แน่ได้เนี่ยอาจจะเหมือนควานละวะนี่
อยากได้ลูกจากพ่อพายหนุ่มเสกนะคะ
ควานก็ยังไม่มีทายาท
ครับผม
มาถึงช้างก็คงจะเหมือนกันละวะนี่
ร้อย
แต่ละอาจารย์เลยเจ้า
แล้วแล้วแล้ว
จะมาปล่อยเบิ้งครับพี่น้องครับว่าเป็นยังไงเนาะน้องเสก
สวยงามนะคะ
นะครับตั้งแต่สมัยรุ่นๆนะครับจะมีทายาทหลายเชือกอยู่ครับ
เออ
มีอยู่ทั้งหมดสิบสองเชือกนะครับ
ห่วงกินอย่างเดียวนะคะนี่สองเชือก
มีสิบสองหรือสิบสี่เนาะตอนนั้นเนาะ มีตัวผู้ครึ่งหนึ่งตัวแม่ครึ่งหนึ่ง
ร้อยรุ่น
เชือกแรกก็คือพลายแซมสัน แล้วก็ พลายบัวบาน พลายสิริมงคลนะครับ แล้วก็มา พลาย
ฝากทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
เป็นไหนเนาะ พลายดำเนิน
วันนี้
ขอพลายขวัญเมืองก่อนครับ
เราพาแม่ทองคูณนะคะ
พลายดำเนิน
มาหา
ที่หลายเชือก
พ่อพายหนุ่มเสกนะคะ
นะครับแต่ว่าช่วงหลังๆมา
มาดูว่าช้างจีบกันจะเป็นยังไงนะคะ
นะครับก็มีโอกาสนะครับได้ ผสมพันธุ์ หลายเหตุนะครับเพราะว่าช่วงนั้นผมอยู่คนเดียว นะครับอยู่คนเดียวก็คือ
ห่วงกินอย่างเดียวเลย
อยู่บ้านบ่ได้มาร่วมโครงการนะครับเอาตัวตัวตัวแม่มานะครับเลยบ่ได้มาร่วมโครงการ
เสกหล่อมากค่ะ
แล้วก็เลยบ่ได้มีโอกาสได้ผสมพันธุ์เลยนะครับ
โอ้
นี่ละกำลังที่ลองเบิ่งทบทวนเบิ่งนะครับ ว่ามีโอกาสที่ได้ลูกอีกบ่โอ้แต่คู่นี้ถ้าออกลูกมานี่ครับ
สวยงามมากค่ะ
คือสิงามครับเด้อพี่น้องเพราะว่าตัวแม่นี่ก็งามหลาย
สวยสวย
อันดับต้นๆแล้วครับ
ช้างตัวเมียก็สวยนะคะ
อันดับต้นๆ
ช้างตัวผู้ก็งาม
ก็อายุยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับสามสิบต้นๆนี่แหละครับ ชอ
ทองคูณอายุเท่าไหร่คะพี่ควาน
โอ้โทรศัพท์ในราคาจนปัดเจียเจ้า
ประมาณ สามสิบนี่แหละครับสามสิบสองสามสิบสามนี่แหละครับ
ทองคูณสามสิบสามแล้วพ่อพายนมเสกอายุเท่าไหร่คะคุณตา
สามสิบหก
สามสิบหกอ๋อแสดงว่าเขาก็รุ่นรุ่นเดียวกันนะคะ
ถอย ถอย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 
เป็น หนุ่มใหญ่กับสาวใหญ่นะคะ
ถอย คุณ
ถ้าสองเชือกนี้มีทายาทก็คงจะ ออกมาสวยงามมากนะคะ วันนี้เราก็เลยพาแม่ทองคูณมาหา พ่อพายหนุ่มเสกนะคะ เผื่อเราจะมีข่าวดีมีเบบีตัวน้อยๆนะคะ ให้กับครอบครัวของ ของเรานะคะ ช่องกวยอาเจียง
โอ้ยกลับ
โอ้คู่นี้นี่ ถ้า
ควานในเมืองนะ
ถ้าได้ลูกถ้าได้ทายาทนี่สุดยอดเลยนะครับนี่ ดูสีผิวดูใบหน้าดูใบหู ดูร่างกายของเพศเมียนี่โอ้สุดยอดจริงๆนะครับ ก็ การันตีได้เลยว่า หล่อสวยแน่นอนครับนี่ โอ้ แต่ ตัวเมียนี่ ไอ พังทองคูณของเรานี่เขาพร้อมแล้วนะครับนี่ เหลือแต่พ่อพลายอย่างเดียวเลยครับนี่ เพราะว่าแม่พังทองคูณเรานี่ ไม่ยอมออกห่างตัวพ่อพลายเลยนะครับนี่
มัดเขาแล้ว
มักมัก มักแล้วครับมักแล้ว ตัวใหญ่นะครับนี่แม่พังทองคูณของเราก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ ก็ มองด้านนี้นี่ ไม่เห็นพ่อพลายหนุ่มเสกเลยนะครับหายเลยครับ แสดงว่าตัวเกือบเท่าพ่อพลายหนุ่มเสกเลยนะครับ <laughs>
ครับ
โอ้
เปลี่ยนกันก็ไปแต่เปลี่ยนตัวก็ มาเลย
โอ้ จูจีดูดี ก็ใช่ว่าจะเข้ามาเลยจะ ได้เลยไม่ไม่ได้เลยนะครับนี่ ก็ต้องดู ดูว่าปฏิกิริยาเขาจะเป็นยังไงครับผม แต่ก็ถ้าได้ลูกพ่อพลายหนุ่มเสกนี่ ถือว่า มีบุญ มีบุญมากๆเลยนะครับเนี่ย <laughs> เพราะว่าพ่อพลายนี่ไม่ได้ขึ้นขึ้นทับตัวเมียนี่โอ้หลายปีแล้วครับ โอ้ มันมีความสุขแท้นอดูอ่ะ โอ้
ดูเอาครับดูเอา
<laughs> ครับผมดูครับ ถอยเพิ่งถอย มามามาเพิ่งมาถอยมานี่เร็ว ก็ ต้องดู ดูตอนต่อไปครับผมจะเป็นยังไงครับผม ก็ต้องติดตามครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ เท่า สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้ครับสวัสดีครับ